สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับ กับแบ็กกี้ของสี่นะครับ รายการสดรู้สดเห็นครับ วันนี้สดรู้สดเห็นมาเยือนที่ กันเองเรคคอร์ดครับ ของบ้าน อาจารย์ตูนน้อยสว่างอุบลครับ คนบ้านเดียวกันครับผมครับ อาจารย์ตูนคนอุบลครับ ผมมาคนเลดอุดมครับ <laughs> วันนี้เบื้องหลัง มาเจออาจารย์อาจารย์แก้วอาจารย์สวัสดีครับ วันนี้วันนี้ผลิตผลงานเพลงยังครับวันนี้
นะเพลงใหม่โปรจักเพลงอย่างครับต้องถามอาจารย์ตูนอาจารย์ตูนกำลังยางมากเลย
ครับผม
เนี่ย
อ๋อในภูมิกับ
ครับ
กำลังกำลังจัดฉากอยู่ครับ ครับผมเมื่อนี้เบื้องหลังครับเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงใหม่ครับ เพลงใหม่ศิลปินชื่ออะไรครับ ศิลปิน
เสียงวิน แอล เอ ครับโอ้
ครับ
สวัสดีครับ เสียงวินแอล
ครับผม
เอ ครับ
ครับมาจากไสครับ
มาจากร้อยเอ็ดครับ แอล เอ เนี่ยร้อยเอ็ดเด้อบอยลอสแองเจลิสครับ
แอลเอเลย อ่าเมื่อกี้ยังบอกว่าเป็นคนคนกรุงเทพอยู่เลย
ครับไอทะเบียนบ้านในบัตรประชาชนกรุงเทพ
อ่ะ อ่ะ
แต่พูดอีสาน
บัตรประชาชน
เขาเรียกว่ากรุงเทพบ้านนอกหรืออะไรประมาณนั้นแหละ
บัตรประชาชนกรุงเทพ
ครับ
แต่ว่าร้อยเอ็ด
ครับบอยเอ็ด
อ๋อมาจากร้อยเอ็ดซื้อยังครับอาจารย์ซื้อยัง
ครับผม ซื้อเสี่ยงวินครับอาจารย์
มันแปลว่า
เสี่ยงวิน แอล เอ
แปลว่าจังไดครับ
เสี่ยงวินนี่คือหมายถึงว่าบวชเน้นว่าท่านบวชพระก็เลยว่าเสี่ยงอาจารย์ เสี่ยงวิน แอล เอ นี่คือเรายอมมาจากลอสแองเจลิสว่าแมนเนี่ยร้อยเอ็ดครับอาจารย์
อ๋อ เด้อ
ร้อยเอ็ดก็คือ แอล เอ แค่นั้นอาจารย์เนาะ
ครับผมเครียดแล้วครับ
ครับ ครับ
เสี่ยงบิน
แอล เอ
ครับผม แอล เอ อันนี้อันนี้ศิลปินเหรอครับ
ศิลปินครับผม
ครับผมชื่อยังครับศิลปินครับ
คือคมอารมณ์ศิลป์ครับผม
ผมอารมณ์ศิลป์เนาะ
ครับ
อ่าซิงเกิลเพลงยังครับ
เพลงบ่แม่นคู่กันครับ
ว่าไม่คู่กันเนาะ
ครับ
ครับผม ได้ผู้ใดเป็นพระเอกครับ
กับพี่แหละครับ
ผมผมซื้อจริงผมซื้อณเดชน์เด้อ
ครับผม
เอา
โอ้บ้านอยู่เดชอุดม
โอ้ผมนึกว่าจะอีเด็ด
เอออีเดชครับ ครับผมในนามแบ็กกี้คองสี่ครับ
ครับ
ฮะ
อาจารย์อยู่ซ่องไหนครับนี่
ซื้อแบ็กกี้คองสี่นะครับ
พ่อแมนอ๋อ
ช่องช่อง YouTube เลย
อ๋อเนื้อจะซ่องหมองมันมีแห้งแวนตัว
ครับผม อันนี้
โอเคโอเคผมนี่
เบื้องหลังการถ่ายทำนะครับ การถ่ายทำ เอ็ม วี ฮะ เราจะเข้าไป เบื้อง
เดี๋ยวน้องมันจะเคลิ้มจริงเข้า
นี่ครับนี่ครับมาเจอ
ใช้น้ำอะไรอุ้ย
<laughs> กำลังเซตฉากอยู่ครับภูมิกับกำลังเช็ดฉากอยู่
ไม่พี่เอาเอาแดงแดงน้ำแดงมีไหม
กินฮอต กินฮอตไหวมาเนี่ย โอ้แน่นอนเลย ภูมิกับจัดฉากไว้
ได้นั่นแหละครับถูกต้อง
อันนี้เป็น
สวัสดีครับสวัสดี
ชื่ออะไรครับ
ชื่อน็อตพัชพลครับหรือว่าน็อตเคอร์ฟิวนะครับ
ครับ น็อตเคอร์ฟิวนะครับผม
ฟังเพลงผมด้วยนะครับชื่อเพลงแทงข้างหลังครับ
แทงข้างหลังเพิ่งถ่ายไปที่บ้านพี่อารักษ์ใช่ไหม
น็อตเคอร์ฟิว ใช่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 
อ๋อครับน็อตเคอร์ฟิวครับ วันนี้แสดงเป็นอะไรครับ
แสดงเป็นเสีย
เป็นเสียเป็นเป็นพระเอกหรือเป็นตัวโกงฮะ
เป็น ไม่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 เป็นตัวโกงดีกว่า พูดบอกเป็นตัวโกงไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ต้องเป็นพระเอกเดียว
เป็นพระเอก
เฮ้ยวันนี้วันนี้มีพระเอกมาอีกคนนะ น็อตเคอร์ฟิวฝั่งนี้ครับนางเอกครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อโยโยซิตานะคะ
ยาโย
โยซิตา
อ๋อโยสิตาครับผม
ยาโย
อันนี้เป็นตัวโกง
อันนี้เป็นตัวโกง
เอ้ยนางเอก
<laughs> นางเอกในคราบตัวโกง
เออ น้องโยโยสิตา แล้วก็น็อตเคอร์ฟิว
ค่ะ
พี่ไม่ใช่พี่อีทโปงลางใช่ไหม
อันนี้ผมเอ่อ แบ็กกี้คองสี่
อ๋อ
ครับ ก็อีทเหมือนกันครับอีทณเดชน์อุดม
อ๋อ
<laughs> เอ่อ วันนี้เบื้องหลังการการถ่ายทำเพลงเพลงอะไรนะ
ชื่อเพลงอาจารย์โตนชื่อเพลงอะไรครับ <laughs> ยังไม่รู้เลย
อ่าโบแมนคู่กัน
โรแมนคู่กัน
ครับผมน็อตไม่ใช่คู่โยฮะ
ใช่ครับ
โยต้องคู่แบ็กกี้ฮะ
อืม
<laughs> อ่ะ ตอนนี้กำลังเช็ดสากเนาะ
ครับผม
ครับผมกำลังเตรียม
เตรียมน้
เตรียมไวน์นะฮะเตรียมไวน์ทีมงานเตรียมไวน์
ไวแดงนะครับ
ไวน์แดง <laughs> โอ้
ไวน์แดงมันต้องไม่เย็นต้องต้องใช้ธรรมดา
ต้องต้องผสม สี่สิบแล้วมั้งเนี่ยไวน์แดงครับผม
เฮ้ยไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่ามันจะ
อ่า
ต้องเทออก
ำมาเดี๋ยวผมกินก่อน
กำลังจัดฉากนะครับเด้อ
หวานมาก ไม่รู้ว่ามันหวานไหมไม่ใส่หวาน
ครับ เขาจัดฉากเรือประมาณสองทุ่มถ่ายประมาณสี่ทุ่มแล้วครับ <laughs> เบื้องหลัง
ดูจีเลยนะอาจารย์
อ่า ครับ เดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศข้างนอกกันนะครับ
นี่ไม่น่าชวน
อ่า อันนี้แค่กำลังเซตฉากนะครับ ยังไม่ได้ถ่าย อ่า กันกันเองเรคคอร์ดนะครับ เป็นห้องบันทึกเสียง จารย์ตุลน้อยสว่างอุบลก็ บันทึกให้ทุกค่ายนะครับ ค่ายเพลงดังๆนะฮะ ให้กับหลายศิลปินนะครับ ทั่วฟ้าเมืองไทยเนาะ วันนี้มาถึงคิว คุณคมอารมณ์ดีฮะเม่นบ่อารมณ์ศิลป์ <laughs> ครับอาจารย์เสี่ยงบินนะครับเด้อโอ้
ครับผม
<laughs> อ่า มาจากร้อยเอ็ดโอ้มากันมากหน้าหลายตาครับวันนี้ครับ
คนละเอียดครับ
คน
ไปบุญกินปลามาพี่กินเขาวก็มื้อนี้บ่ได้กินเขาวดอกกินแต่ตำบักหุ่ง
ครับผม กินแต่ยอดเขามาเนี่ย
ครับ ครับประมาณนี้ล่ะ
<laughs> ครับ
ยินเดียวกันนะยิน
เบื้องหลังการถ่ายทำ เดี๋ยวถ่ายทำต่อเนื่องยังไงแบบไหนนะฮะ เดี๋ยวผมสิ เก็บภาพงามๆมาฝากเลยครับเด้อ วันนี้อยู่แถว ร่มเกล้าครับผม ฝากไปด้วยนะครับ กันเองเรคคอร์ดนะครับผมผลงานเพลง มีครบวงจรครับมาที่นี่ที่เดียวจบนะครับ มีอาจารย์นักแต่งเพลง มีอาจารย์นักดนตรีบันทึกเสียงถ่ายทำวิดีโอ เบ็ดเสร็จนะครับ อยู่ในงบเดียวนะฮะ ครับผม ฝากไปด้วยครับ อาจารย์ตุลน้อยสว่างอุบลนะครับ เด้อ คนบ้านเดียวกันกับผมครับ ใครจะทำเพลงนะฮะ ที่นี่ที่เดียวครับ จบเลยครับ โอกาสหน้าฟ้าใหม่สอดรู้สอดเห็นครับแบ็กกี้ของซี ครับผม คลิปต่อไปครับพอกันครับฝากกดติดตามช่องแบ็กกี้ของซีด้วยนะครับผม กับรายการสอดรู้สอดเห็นนะครับเด้อ กันเองเรคคอร์ดนะครับผม ขอบคุณครับ